สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูหน่องนะคะ จะพาเด็กๆเข้าสู่หน่วยการเรียนรู้เรื่องยานพาหนะค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่ายานพาหนะมีอะไรบ้าง จำได้ไหมคะ งั้นวันนี้เรามาทบทวนกัน เรื่องยานพาหนะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไป ยานพาหนะอันที่หนึ่ง ตัวหนังสือขึ้นแล้วอ่านว่าอะไรนะ รู้ไหมเอ่ย เตรียมนะ อะไรคะ รถยนต์ รถยนต์นะคะ รถยนต์เป็นพาหนะทางบกนะคะ เห็นไหมคะ รถยนต์วิ่งบนท้องถนนนะคะ เป็นยานพาหนะทางบกนะคะ ต่อไปเราจะเจอกับอะไรนะ นี่รูปอะไรคะเด็กๆ อะไรนะคะ เรือ ถูกต้องค่ะ เรือนะคะ เป็นยานพาหนะทางน้ำค่ะ เรืออยู่บนถนนได้ไหมคะลูก ได้ไหม ไม่ได้ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเจอกับอะไรคะลูก อ่านว่าอะไร อ่านไม่ได้ใช่ไหม และรูปอะไรเอ่ย เครื่องบิน เครื่องบินเป็นยานพาหนะทางอากาศ เครื่องบินอยู่บนน้ำได้ไหมคะ ไม่ได้ เครื่องบินต้องอยู่บนไหนคะ บนไหนเอ่ย บนฟ้า ถูกต้องค่ะ เก่งมาก วันนี้นะคะแล้วคุณหมอก็จะพานักเรียนมา ดูนะคะ พยานพาหนะอันที่หนึ่งคือเครื่องอะไรคะ เครื่องบิน เครื่องบินเป็นยานพาหนะทางอากาศ ถูกต้องค่ะ ต่อไปรถยนต์ รถยนต์เป็นยานพาหนะทางอะไรคะ ทางบก ถูกต้องค่ะ ต่อมาอันสุดท้ายอะไรคะ เรือ เรือเป็นยานพาหนะทางไหนคะ ทางน้ำ เก่งมากค่ะ ตบมือตัวเองหน่อย วันนี้เราเรียนกันในเรื่องอะไรคะ ยานพาหนะทาง บก ทางน้ำ ทาง อากาศ วันนี้เด็กๆจำแล้วไปทบทวนนะคะ แล้วพรุ่งนี้คุณครูหน่องจะกลับมาในหน่วยยานพาหนะอีกครั้งหนึ่งแต่จะเป็นเรื่องอะไรพรุ่งนี้พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย